ค่ะดวงประจำเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะท่านนะคะเป็นคนที่โชคดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะใครที่รอคอยนะคะการ สมัครงานไว้หรือว่า รอฟังประกาศไม่ว่าจะเป็นการเรียนการงานนะคะจะได้ยินข่าวดีนะคะเกี่ยวกับทั้งเรื่องเรียนเรื่องงานนะคะที่สำคัญเลยนะคะท่านจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องด้านการเงินนะคะท่านใดชอบเสี่ยงโชคนะคะก็สามารถที่จะเสี่ยงได้นะคะในช่วงในรอบเดือนมิถุนายนนี้นะคะมีโอกาสที่จะ ได้โชคฟุกทางการเงินนะคะจะได้ยินข่าวดีนะคะสำหรับท่านที่รอการช่วยเหลือนะคะหรือแม้แต่ท่านที่กู้ แบงก์ต่างๆนะคะก็จะได้รับอนุมัตินะคะท่านมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานแน่นอนนะคะการเรียนด้วยนะคะสิ่งที่ความรักนะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ คนรักของท่านนะคะชอบทำให้ปวดหัวนะคะหรือทำมีเรื่องเครียดมีเรื่องมาให้คิดอยู่นะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะส่วนคนที่เป็นโสดนะคะให้ระวังสักนิดนึงสำหรับคนที่เข้ามาหรือคนที่คุยด้วยอยู่นะคะให้เช็คดูนะคะว่าเขาคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าเอ่อ เข้ามาแบบไม่จริงใจนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ระวังเกี่ยวกับปวดหัวปวดตานะคะหรือแม้แต่กระทั่งความดันได้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะค่ะ อันนี้เป็นดวงของท่านที่เกิดวันศุกร์ ประจำเดือนมิถุนายนค่ะ